กระดาษของเรานะคะ ความกว้าง ความกว้างตรงนี้นะคะ ความกว้างตรงกลีบอ้วนๆนี้สองนิ้วนะคะ ส่วนความยาว ความยาวของกลีบนะคะ ตั้งแต่ปลายจนถึงโคนยาวสี่นิ้วนะคะ อันนี้ความยาวของกลีบนะคะ แล้วก็ความกว้างของกลีบ หลังจากได้ขนาดแบบนี้แล้ว เราก็ฉีกใบตองมานะคะ ใบตองฉีกเป็นชิ้นยาวๆ เตรียมใบตองมานะคะ เราเอาใบตองมาวางส่วนโคน เอาใช้ส่วนโคนก่อนนะคะ พอได้ส่วนโคนอย่างนี้เสร็จแล้ว ส่วนเราตัดใบตองนะคะ ตัดใบตองออก ส่วนปลายนี้เรายังไม่ทิ้งนะคะ ส่วนปลายนี้เก็บเอาไว้ หลังจากตัดอย่างนี้เสร็จแล้ว เราก็ตัดตามรูปแบบใบตองที่ตามรูปแบบกระดาษที่เราเตรียมเอาไว้ เราก็จะได้กลีบใบตองที่เป็นแบบนี้นะคะ พอได้เสร็จแล้วเราก็วางไว้ ใบตองชิ้นที่ส่วนปลายเก็บไว้ก่อนนะคะ เราไม่ทิ้งเพราะเราจะใช้ต่อนะคะ เหมือนเดิม วิธีการประหยัดเวลาเราก็นำใบตองมาซ้อนกันสักสองสามชิ้นก็ได้นะคะ วางซ้อนกัน เสร็จแล้วเราก็เอากลีบทาบเหมือนเดิมนะคะ เสร็จแล้วเราก็ตัด ตัดส่วนปลายนี้ออกก่อน อ่า ส่วนปลายที่ตัดไว้เก็บเอาไว้ เสร็จแล้วเราก็ตัด รูปแบบตามตัวอย่างที่เราทำเอาไว้นะคะ เราก็ตัดกลีบจนกว่าเราจะพอตามที่เราต้องการที่จะทำกลีบกระทง ถ้าเราไม่มีแบบกลีบของเรามันจะไม่สวย มันจะไม่เท่ากัน แต่ถ้าเรามีแบบแบบนี้นะคะ กลีบของเรามันจะเท่ากัน กลีบกระทงเราก็จะสวย บางคน บางคนถามว่าความกว้างส่วนนี้กว้างเท่าไหร่ ความกว้างส่วนปลายนี้กว้างสองเซนนะคะ ส่วนปลายกระดาษส่วนนี้คือกว้างสองเซน เมื่อสักครู่นี้เราลืมบอกไปนะคะ ส่วนนี้สองเซนนะคะ อ่า ได้กลีบแบบนี้เสร็จแล้วเราก็ตัดไปเรื่อยๆนะคะ ตัดจนกว่าจะพอนะคะ ตอนนี้นะคะเราตัดกลีบจนพอแล้ว ต่อไปหลังจากพอแล้วเราก็มาประกอบกระทงกันเลย วิธีการประกอบกระทงนะคะ อันดับแรกเลยเราก็เตรียมต้นกล้วย ต้นกล้วยเราก็ปิดนะคะ ปิดด้านข้าง ปิดหัวปิดท้ายให้เรียบร้อย กลีบนะคะ กลีบที่เราตัดเอาไว้นะคะ เราก็เอามา เอามาวาง ความ เข้ามาในนี้ประมาณหนึ่งนิ้วนะคะ เข้ามาในกระทงประมาณหนึ่งนิ้ว เสร็จแล้วเราก็ใช้ลวดนะคะ ใช้ลวดปักเอาไว้ กลีบต่อไปก็เรียงมานะคะ เรียงมาเรื่อยๆ เวลาเรียงนะคะ ซ้อนกันนิดนึง กลีบตรงนี้เกยกันนิดนึงนะคะ ซ้อนกันนิดนึง จะไม่ให้ห่างมาก กลีบต่อไปนะคะ ซ้อนกันนิดนึง ความห่างก็ประมาณหนึ่งนิ้ว
เวลาตัดกลีบกระทงนะคะ ถ้าเราไม่มีแบบจะทำให้กลีบกระทงเรานั้น มันไม่เท่ากันกลีบจะไม่สวย
ถ้าเราตัดอย่างนี้แล้วเราสามารถ บังคับกลีบกระทงให้ให้งดงามตามที่เราต้องการได้นะคะ แล้วสาเหตุที่เราต้องใช้ใบตองส่วนที่เป็นโคนนะคะ ด้านโคนคือด้านโคนมันจะแข็ง พอด้านโคนมันแข็งนะคะ เวลาเรา ทำกลีบแบบนี้กลีบของเรามันจะกระดกขึ้นสวยนะคะ แต่ถ้าเป็นใบตองส่วนปลายนะคะ ถ้าเป็นส่วนปลายมันจะอ่อน จะทำให้กลีบนั้นลงไปข้างล่างมันจะไม่สวย เพราะฉะนั้นเราถึงใช้ใบตองที่เป็นส่วนโคนนะคะ กลีบมันจะกระดกขึ้น เพราะโคนใบตองมันจะแข็ง อันนี้เราปักให้ดูจนเสร็จเลยนะคะ อ่า อันนี้ได้ระดับพอดีเลย เสร็จเรียบร้อย อันนี้กระทงของเรานะคะ เห็นไหมคะ กลีบสวย วิธีการทำ หลังจากเราทำชั้นที่หนึ่งเสร็จแล้ว ต่อไปนะคะ ต่อไปเราจะมาเตรียมชั้นที่สอง วิธีการทำชั้นที่สองนะคะ ให้เตรียมใบตอง อ่า เตรียมใบตองมานะคะ ใบตองนี่กว้างสามนิ้วนะคะ เตรียมใบตองกว้างสามนิ้ว เตรียมใบตองมาสองชิ้นนะคะ ใบตองสองชิ้น หลังจากนั้นเราตัด ตัดส่วนโคนออกนิดนึง อ่า ตัดส่วนโคนออกนิดนึง หลังจากตัดส่วนโคนเสร็จแล้วใบตองนะคะ เรากะกึ่งกลางปานนี้นะคะ กึ่งกลางขนาดนี้แล้วเราก็ม้วน ม้วนเล็กๆนะคะ อย่าม้วนใหญ่นะคะ จับใบตองม้วนเล็กๆ ม้วนเล็กๆแบบนี้นะคะ ม้วนเล็กๆแบบนี้ ตรงปลายตัดออกนิดนึง เสร็จแล้วเราก็เอาแม็กทับเอาไว้ ชิ้นต่อไปก็เช่นกัน แบ่งกะประมาณกึ่งกลาง กะประมาณกึ่งกลางแบบนี้นะคะ แล้วเราก็ม้วน ม้วนเล็กๆนะคะ ม้วนเล็กๆแบบนี้ เสร็จแล้วตรงปลาย แล้วก็ตัดนิดนึง เสร็จแล้วเราก็นำใบตองสองชิ้นนี้มา มาวางซ้อนกันนะคะ วางซ้อนกันให้ห่างห่างประมาณหนึ่งเซนนะคะ ประมาณตรงนี้นะคะ ประมาณหนึ่งเซน แต่แล้วเราก็ใช้แม็กเย็บเอาไว้นะคะ ใช้แม็กเย็บ เสร็จแล้วเราหงายขึ้น ส่วนที่มันเกินหรือว่าเลยออกมาเราก็ตัดออก เราก็ได้กลีบแบบนี้นะคะ หลังจากได้กลีบแบบนี้เสร็จแล้ว เราทำเยอะๆนะคะ ทำให้พอ อันนี้เราทำมาเยอะแล้วนะคะ เราก็มาประกอบกระทงกันต่อ เราก็นำใบตองที่เราทำเอาไว้นะคะ มาวาง วางสับหว่างเลยนะคะ ตอนนี้เราต้องใช้ตะปู เพราะว่ามันหนา ต้องใช้ตะปูปัก อ่าเทคนิคนะคะ เทคนิคเวลาเวลาเราวางมันจะซ้อนกันแบบนี้ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นวิธีการแก้ปัญหาเราต้องตัดมุม ตัดมุมตรงนี้อย่างนิดนึง มุมใบตองทุกอันเลยนะคะ เราตัดออก เพราะว่าเวลาวางซ้อนมันจะได้ไม่เกยกัน อ่านะคะ ตัดออกทุกมุมเลย อันนี้พอเราตัดมุมเสร็จแล้วเห็นไหมคะ เวลาเราวาง เวลาวางใบตองมันจะไม่ซ้อนกัน มันก็จะวางง่ายนะคะ ตอนนี้กระทงของเรานะคะ ลักษณะชั้นที่สองก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ต่อไปเราก็ตกแต่งด้วยดอกไม้ เราจะตกแต่งด้วยดอกดาวเรืองนะคะ ใช้ดอกดาวเรืองมาตกแต่งสวยๆ
สวยไหมคะ กระทงของเราหลังจากทำเสร็จทุกขั้นตอนแล้ว กระทงของเราก็จะสวยเรียบง่าย วิธีการทำก็ง่ายๆ ไม่ยุ่งยาก เหมาะสำหรับมือใหม่ที่หัดทำนะคะ ฝึกทำเป็นการทำกระทงแบบง่ายๆ ถ้าชอบการนำเสนอของเรา หรือว่าชอบเทคนิคการสอนของเรา อย่าลืมกดไลค์กดติดตามนะคะ พบกันในคลิปต่อไปค่ะ